นายชัยยศสุขต้ออายุ ห้าสิบ ปีนะอดีตเป็นครูชำนาญการพิเศษค่ะโรงเรียนยางเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ต้องออกมาขายโรตีนะเพราะว่าถูกปปชชี้มูลความผิดกรณีที่เป็นกรรมการตรวจรับพัสดุอาหารกลางวันนักเรียนกลางวันเด็กจากเด็กอนุบาลและเด็กประถมศึกษาคือมีการเอาไปให้เด็กระดับมัธยมศึกษาได้กินด้วยเพราะส่วนใหญ่เป็นนักเรียนกินนอนครอบครัวยากจน
อืม
บางโรงเรียนเด็กต้องเลิกเรียนเลยนะคะ คือไม่อยู่เรียนต่อกลับบ้านก่อน
ครับ
เพราะเขาไม่มีอาหารกินที่โรงเรียน ทั้งโรงเรียนทั้งครูก็ต้องทำทุกอย่างให้เด็กอยู่ที่โรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือให้ได้รางวัลครูดีเด่นมา สิบ รางวัลบางรางวัลเป็นรางวัลที่มีเกียรติมาก
โอ้
รางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้เงินรางวัล สองหมื่น บาท แต่ครูเอาเงินทั้งหมดไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้เด็กๆหมดเลยค่ะ
ให้นักเรียน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลบอกว่ากรณีนี้น่าเห็นใจนะคะก็คือว่าใช้เงินผิดประเภทแต่ว่าที่ทำลงไปก็เพื่อเด็กนักเรียน